สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญมาก ๆสำหรับทุกโรงงานเลยนะครับ ก็คือเรื่องความปลอดภัยทางไฟฟ้าครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ถ้าพลาดไปเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้เลย
ครับ แหล่งข้อมูลหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอ่อคู่มือการตรวจสอบความปลอดภัยระบบไฟฟ้าในโรงงาน ฉบับปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ คู่มือเล่มนี้มีประโยชน์มากจริง
เป้าหมายก็คือเอออยากจะสกัดเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญมาก ๆ ออกมา ให้เข้าใจง่าย ๆ เอาไปใช้ได้จริงกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องแรกเลยพื้นฐานสุด ๆ คือการอ่านแบบไฟฟ้า โดยเฉพาะที่เรียกว่าแผนภาพเส้นเดี่ยวหรือ single line diagram อันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเป็นแผนที่หลักของระบบไฟฟ้าในโรงงานเลยทำให้เห็นภาพรวมว่าไฟวิ่งจากไหนไปไหนบ้าง
อืม แล้วก็มีพวกคำศัพท์พื้นฐานอย่างเอ่อ power factor หรือ พี เอฟ ที่ต้องเข้าใจ
ค่ะ ตัวประกอบกำลังไฟฟ้าหรือ พี เอฟ นี่สำคัญนะคะ คือถ้าค่ามันต่ำไปเนี่ย มันหมายความว่าระบบเราใช้พลังงานได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่
อ๋อ คือเปลืองไฟว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้อุปกรณ์ต้องทำงานหนักเกินด้วยการอ่านแบบเป็นเข้าใจค่า พี เอฟ เนี่ยช่วยได้เยอะเลยทั้งเรื่องดูแลรักษา แล้วก็เรื่องประหยัดพลังงานค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงเครื่องมือที่ใช้ตรวจสอบกันบ้าง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมัลติมิเตอร์
อ๋อ ใช่ค่ะ ตัวนี้จำเป็นมาก แต่ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นแบบเข็มเนี่ย ก่อนจะวัดค่าความต้านทาน ต้องอย่าลืมปรับศูนย์โอห์มก่อนทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นค่าที่อ่านได้มันจะเพี้ยนไปเลย
อ๋อ ครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ไม่งั้นอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้
จริงค่ะ ส่วนอุปกรณ์หลักๆ ในโรงงานอย่างพวกหม้อแปลง มอเตอร์ หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง พวกนี้ก็มีจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษเหมือนกัน
อย่างหม้อแปลง ถ้าติดตั้งในอาคารส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแบบแห้ง หรือ dry type ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องไฟไหม้จากน้ำมัน แล้วก็ต้องมีระบบป้องกันกระแสเกินที่เหมาะสมด้วย ทั้งฝั่งไฟเข้าไฟออกเลย
แล้วมอเตอร์ล่ะครับ
อย่างพวก Relay Overload หรืออาจจะเป็น Thermistor ก็ได้ ส่วนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง ห้องที่ติดตั้งนี่ต้องออกแบบดีๆเลยนะคะ ต้องทนไฟได้ระบายอากาศดีตามมาตรฐานเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องอันตรายจากไฟฟ้าโดยตรงกันบ้างดีกว่าครับ มันมีทั้งแบบสัมผัสตรงๆ กับส่วนที่มีไฟเลย กับแบบสัมผัสโดยอ้อม
ค่ะ สัมผัสโดยอ้อมก็คือไปแตะโดนพวกโครงโลหะของอุปกรณ์ที่ปกติไม่มีไฟ แต่ดันมีไฟรั่วออกมา อันตรายทั้งสองแบบเลย
การป้องกันนี่สำคัญสุดๆเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ พื้นฐานเลยก็คือต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือ พี พี อี ที่เหมาะสมกับงานนั้นๆ และที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยคือ การทำ Lockout Tag Out หรือ LOTO ก่อนเข้าไปซ่อมบำรุงอะไรก็ตาม
อ๋อ คือการตัดไฟแล้วก็ติดป้ายล็อกกุญแจไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้แน่ใจจริง ๆ ว่าจะไม่มีใครเผลอมาจ่ายไฟตอนเราทำงานอยู่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะเรื่องนี้
แล้วพวกเครื่องตัดไฟรั่วหรือ อาร์ ซี ดี ล่ะครับ ช่วยได้เยอะไหม
โอ้โห อาร์ ซี ดี นี่เป็นพระเอกเลยค่ะ มันช่วยตรวจจับกระแสไฟฟ้าที่มันรั่วไหลออกนอกเส้นทางปกติ อย่างเช่น ไหลผ่านตัวคนลงพื้นเนี่ย แล้วมันก็จะตัดวงจรทันทีเลย ช่วยลดความรุนแรงจากไฟดูดได้เยอะมาก โดยเฉพาะจากการสัมผัสโดยอ้อม
อืม ดีเลยครับ
แต่ก็ยังมีอันตรายอีกอย่างที่ร้ายแรงมาก ๆ คือ arc หรือ arc flash นะคะ อันนี้เป็นการระเบิดทางไฟฟ้าที่รุนแรง ต้องมีมาตรการป้องกันเฉพาะทางเลยค่ะ
น่ากลัวนะครับเนี่ย เอ่อ อีกเรื่องที่บางทีคนอาจจะมองข้ามไปคือไฟฟ้าสถิต
ใช่ค่ะ ดูเหมือนเล็กน้อย แต่ประกายไฟจากไฟฟ้าสถิตเนี่ย จุดไฟไหม้ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีสารไวไฟอยู่
แล้วเราจะป้องกันยังไงครับ
ก็ใช้หลักการต่อฝากหรือ bonding ค่ะ คือเชื่อมพวกโครงสร้างโลหะต่างๆ ให้มันมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันหมด แล้วก็ต่อลงดินหรือ grounding เพื่อถ่ายเทประจุลงดินไป
ครับผม ชัดเจนครับ ต่อไปเป็นเรื่องการติดตั้งเดินสายไฟต่างๆ บ้างครับ พวกชนิดสายไฟ ท่อร้อยสาย
หรือถ้าต้องการความแข็งแรงก็ใช้ท่อโลหะ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ คือ เวลาเดินสายไฟผ่านผนังหรือพื้นเนี่ย ต้องมีการอุดช่องว่างตรงนั้นด้วยวัสดุกันไฟลามหรือ fire barrier นะคะ
อ๋อ เพื่อไม่ให้ไฟมันลามไปส่วนอื่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ระบบต่อลงดินทั้งหมดเลย ทั้งสายดิน สายต่อหลักดินต้องติดตั้งให้ถูกต้องตามมาตรฐานเป๊ะ ๆ เลยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วถ้าเป็นพื้นที่พิเศษอย่างบริเวณอันตราย หรือ hazardous area ล่ะครับ ที่มีพวกไอระเหยหรือฝุ่นติดไฟได้
อ๋อ พื้นที่แบบนั้นจะมีการแบ่งโซนตามระดับความเสี่ยงเลยค่ะ เป็นโซน ศูนย์ หนึ่ง สองสำหรับพวกก๊าซหรือไอระเหย แล้วก็โซน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองสำหรับฝุ่น การเลือกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะเอาไปติดตั้งในโซนพวกนี้ต้องเข้มงวดมาก ต้องเป็นชนิดที่มีการป้องกันที่เหมาะสมกับโซนนั้นๆเลย
เช่นพวก explosion proof อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่าง explosion proof D หรือแบบ intrinsic safety I ที่มันจำกัดพลังงานในวงจรให้ต่ำมาก ๆ จนจุดไฟไม่ติด แล้วก็ต้องดูเรื่องอุณหภูมิจุดติดไฟของสารในบริเวณนั้นด้วยนะคะ เลือกอุปกรณ์ที่ผิวอุปกรณ์ไม่ร้อนเกินไป
ครับ ละเอียดมากเลยนะครับเรื่องนี้ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการตรวจสอบและบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ
ถูกต้องที่สุดค่ะ ในคู่มือก็จะมีแนวทางบอกไว้เลยว่าควรตรวจอะไรบ้าง ตามระยะเวลาแค่ไหน เช่น การตรวจดูสภาพตู้ main switch หรืออาจจะใช้กล้องถ่ายภาพความร้อนดูจุดที่ร้อนผิดปกติ
รวมไปถึงการวัดค่าความต้านทานของระบบสายดินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องวัดเป็นประจำ การทำตามแผนบำรุงรักษาเชิงป้องกันแบบเนี้ยจะช่วยลดโอกาสเกิดปัญหาใหญ่ ๆ ได้เยอะมากเลยค่ะ
สรุปได้ว่า ทั้งความเข้าใจพื้นฐาน การติดตั้งที่ถูกต้อง การรู้ถึงอันตรายและวิธีป้องกัน แล้วก็การบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ทั้งหมดนี้คือหัวใจสำคัญของความปลอดภัยทางไฟฟ้าในโรงงานเลยนะครับ
ค่ะ ความรู้จากคู่มือนี้ก็จะช่วยให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทำงานได้อย่างมั่นใจและก็ปลอดภัยมากขึ้น
ครับผม และก่อนจะจากกันวันนี้เราก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ
ค่ะ คือในยุคที่เทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปเรื่อยๆ มีระบบอัตโนมัติเข้ามาเยอะขึ้น มีการใช้พลังงานหมุนเวียนในโรงงานมากขึ้น เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่ามาตรฐานความปลอดภัยทางไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ มันยังเพียงพอและทันสมัยกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ น่าคิดนะคะ